วิธีการหาความเก่งจากการเป็นคนธรรมดาทำแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณกำลังสร้างตัวตนอยู่ คุณกำลังค้นหาตัวเองว่าจะทำธุรกิจไปแนวทางไหนดี จะสร้างตัวตนแบบไหนดี บางครั้งยังไม่จำเป็นต้องค้นหาครับ บางครั้งเราเจอปัญหาชีวิตเราก็ลืมไปเลยว่าเราเก่งแค่ไหน บางครั้งเราก็ลืมไปเลยว่าเรามีความถนัดอะไร และบางครั้งเราก็มักจะมองว่าสิ่งนั้นมันไร้ค่าจริงไหมครับ ประสบการณ์ของเรามีคุณค่าทุกประสบการณ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องการเงิน เรื่องการงาน อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเจอ มันกลายมาเป็นคอนเทนต์ได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นนะครับ โอป้าเคยมีปัญหาด้านการเงิน โอป้าก็เอาเรื่องการเงินนี่แหละที่โอป้าเคยเจอมาเป็นคอนเทนต์ครับ ว่าตอนนี้โอป้าปลดหนี้แล้ว โอป้าสามารถมีชีวิตใหม่ได้ หรือปัญหาความสัมพันธ์ครับ เมื่อก่อนโอป้าเคยเกลียด เคยโกรธนะครับ คนที่ทำให้เราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แย่นะครับ แต่วันนี้ครับโอป้าเอามาสอนเอามาเป็นคอนเทนต์ครับว่าเราจำเป็นมากที่จะต้องให้อภัย เห็นไหมครับ ว่าประสบการณ์ของเรามันมีคุณค่า เพียงแต่ว่าบางครั้งเราไม่เคยกลับไปมองไปทบทวน มันจึงไม่เคยมีคุณค่า วันนี้อยากจะให้พี่ๆทุกคนนะครับ กลับไปทบทวนดูว่าวันนี้ฉันเคยผ่านอะไรมา เอาไว้อย่างน้อยสักสิบเรื่องก็ได้ครับสิบเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอะไร แล้วมันจะออกมาเป็นคอนเทนต์และเป็นประโยชน์กับผู้คนได้อย่างไรจำไว้นะครับ มีคนอยากฟังประสบการณ์คุณเสมอ เพราะคุณเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครในโลก เอาประสบการณ์นี้ออกมา นั่นแหละคือคอนเทนต์ที่ดีที่สุด ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้ว โอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ